Pussy boy.
When I fit, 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 that bitch. I'ma make that booty jiggle and kick back, bitch. She gon' run my Dragon Balls that I make one wish. What is that? She don't want it to the young nigga dick. Ay, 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 ay. She out my leg, she wanna take seven dick.
โอเคครับผมก็ขอการสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ถ้ายินเสียงอะไรก็ขออภัยครับผมนะ ก็จากปลดแบนเอ้ยไม่ใช่จากโปรเกมกลายเป็นสอนปลดแบนฟรีไฟแล้วจังหวะนี้ <laughs> ก็คือผมทำเล่นๆนะผมก็คือผมไม่มีอะไรทำนะก็คือ ผมโดนแบนด้วยแหละ ไม่รู้ว่าโดนแบนเพราะอะไรนะ อยู่ดีก็แบนผมเฉยเลยโอเค วันนี้ผมจะมาสอนปลดแบนแล้วกันเดี๋ยวผมจะเข้าเกมฟรีไฟให้ดูนะว่าผมโดนแบนจริงๆครับผม โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวทุกคนก็มาอ้างว่าอะไร ไม่ได้โดนแบนยังมาสอนปลดแบนมันก็เข้าได้มันก็เข้าเกมได้อยู่แล้วดิ ไม่ได้โดนแบนนะเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะผมว่าโดนแบนจริงๆครับผม ก็คือวิธีนี้ง่ายง่ายมากครับผมนะ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่งครับผม เน็ตช้าว่ะเดี๋ยวนึงนะ เน็ตช้ามากบอกเลยก็คือผมอัดคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งครับผมก็คือมัน error เอ้ยไม่ใช่ดิไฟล์คลิปมันเสียครับผมนะ ก็คือได้อัดใหม่เลยก็คือกำลังจะถึงขั้นตอนที่กำลังจะติดตั้งเกมเลยครับผมก็คือมันแบบอยู่ดีแอปอัดคลิปมันแบบปุ๊บหลุดไปเลยครับผม เลยได้อัดใหม่เลย <coughs> เนี่ยเห็นไหมทุกคนโดนแบนนะผมบัญชี นี้ถูกแบนกรุณาติดต่อครับผมโอเคผมกดออกไปเลยแล้วกันนะ ให้ทุกคนนะผมเข้าไปโหลด เดี๋ยวโหลด ตัวนี้มาก่อนนะผมนะก็คือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปผมพร้อม ES file ด้วยนะผมนะ ES file นะ ทุกคน เนี่ย Free Fire 1.46.3 เนี่ยไปโหลดมาครับผมนะ โอเคเราโหลดเสร็จทุกคนเข้าที่ ES file ครับผม รอแป๊บหนึ่ง เข้าที่ ES file แล้วก็ปัดไปที่ขวานะผมปัดทางขวาแล้วก็ หาตัว Android ครับผม หาตัว Android แล้วก็ Data แล้วเลื่อนหาไฟล์เกม Free Fire ครับผม กดค้างแล้วก็กดไปที่เปลี่ยนชื่อผมจะเปลี่ยนชื่อไปชื่ออะไรก็ได้ครับผมนะก็คือผมจะเปลี่ยนไปเป็น ตัว T ครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัว T แล้วกัน ผมจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้นะครับผม โอเคแล้วทุกคนก็กด เข้าที่ OBB แล้วก็เปลี่ยนชื่อ OBB ครับผม วิเปลี่ยนชื่อไฟล์เกมที่ OBB ด้วยนะผม แล้วก็กดออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาที่มิก้าที่ผมโหลดไว้มิก้าก็เพราะว่า ตัวเกมดาวน์โหลดเนี่ยไอไฟล์ดาวน์โหลดผมเนี่ยมันเอ้ยไม่ใช่ คือดาวน์โหลดผมเนี่ยมันมีอะไรเยอะครับผมไฟล์อะไรเยอะผมขี้เกียจหาผมเข้าไม่กล้าเลยอ่ะมันจะได้ง่ายดีนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีไฟล์เดียวตัวเกมเดียวจะได้กดเข้า ทีเดียวเลยนะผมโอเคเรามาลบตัวเกม Free Fire ตัวเกมเดิมทิ้งก่อนนะครับผม ลบทิ้งก่อนนะครับผม แล้วก็ติดตั้งตัวเกมตัวนี้ครับผมนี่ ติดตั้งไปเลยครับผม โอเคอันนี้ก็คือผมไม่ได้ตัดต่ออะไรนะผมไม่ได้คลิปคนอื่นมาลงอะไรนะผมก็คือผมทำเองสดๆเลยไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะผมนะ ก็คือทำแบบ ไม่มีตัดต่อแบบเข้าชั้นเข้าฉากนี้อะไรเลยนะผมไม่มีอะไรเลยนะก็คือกดแบบอัดไปเลยพูดไปเลยครับผมนะ โอเคกดเปิดไปนะผมเอ้ยยังไม่กดเปิดดิ ไปเข้าที่ Android ก่อนนะผม Data แล้วก็เลื่อนหาตัวเกม มาไฟล์เกมแล้วก็ลบตัว T ออก โอเคกดตกลง กดไปที่ OBB แล้วก็ลบ ตัว T ออก โอเคจบนะผม เข้าเกมได้เลย นะ ใครไม่เข้าใจอะไรก็บอกผมได้นะผมนะ ใครที่ไม่เข้าใจนะ มันเขียนว่า hack by error เนี่ย hack hacket ใช่ไหมวะไม่ใช่ hack อะไรไม่รู้เนี่ยช่างมันก็คือ ที่จริงมันแบบมันเป็นแบบที่จริงตัวเกมเนี่ยมันเป็นตัวเกมแถมโปรมาด้วยครับผมคือมันจะมีฟังก์ชันโปรมาด้วยครับผมก็คือ คนอื่นอ่ะคนต่างประเทศแหละเขาทำตัวเกมนี้มาแบบแถมฟังก์ชันทุกคนอาจจะเคยรู้จักอยู่แล้วนะผมก็คือแบบ ติดตั้งตัวเกมอันนี้ไปทำตามผมไปเสร็จมันจะมีฟังก์ชันโปรด้วยข้างๆนะผมไว้ใช้เปิดโปรเลยก็คือมันมีโปรติดมาด้วยก็คือ มันจะมีคนไทยนะผมหรือว่าคนอะไรก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผมเขาไปแบบไปลบโปรออกครับผมลบฟังก์ชันออกมันเลยขึ้นเป็น error นะผมก็คือ ไม่ให้โปรติดมากับตัวเกมครับผมมันจะได้ไม่โดนแบนนะผมก็คือเล่นแบบแค่ปลดแบนอย่างเดียวก็คือ ลบ โปรให้มัน error ออกเลยนะผมก็คือลบไฟล์อะไรออกหมดเลยนะผมที่มันเป็นโปรในตัวเกมครับผม นะแล้วก็ดีเหมือนกันนะผมให้สำหรับคนที่ เล่นโปรได้กลับตัวกลับใจหน่อยนะผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะผม นี่ครับผมปลดแบนได้แล้วนะครับได้100%เลยก็คือ คนที่โดนแบนอันนี้คือผมโดนแบนมาเยอะแล้วนะผมก็คือ ไม่ได้โดนแบนมาเยอะดิโดนแบน มาหลายวันแล้วก็คือ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะก็คือผมเล่นแบบยังไงอะไม่รู้นะผมมันโดนแบนมันแบน คิดจะแบนผมก็แบนไปเลยนะผม นะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผมรอมันเข้าเกมแป๊บ ผมค่อยปิดคลิปนะผมนะ โอ้โหเน็ตช้านะผมขออภัยด้วย โอเคงั้นผมขอปิดคลิปเลยอ่ะเข้ามาพอดีโอเคงั้นผมขอปิดคลิปเลยก็ ขอบคุณนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไปด้วยครับผมไปแล้วครับทุกคน